สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับผม เป็นผลงานเรมโบ เรมโบขึ้นมากินเมิดเลย มันพวงเพชรครับผม ทำปลูกไว้น้ำคะน้า ตึมเหลืองหมดแล้วพี่น้อง แห้งแล้งครับตัวนี้ หัวเรมโบมาจัดการ มันพวงเพชร มันกำลังงามเลยพี่น้องแต่ว่า มันแห้งแล้งครับผม เบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งหลายมือละ ต้นก็หัก ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งหญ้า หาเบิ่งหญ้าให้งัว โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง ลมแห้งครับ เบิ่งหญ้า แห้งดีครับ มันอายุห้าเดือนพี่น้อง มันเจ็ดสองครับผม เห็นบ่ ไปหมดละ โอ้ลมครับ แดดร้อนพี่น้อง ตัวนี้ก็ เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วครับผม ขอห่ม ขอห่มขอห่ม ว่านหญ้าไว้ ก็สิร้อยเขาอั่น ขึ้นก่อนออกดอกก่อนค่อยมา ตัดไปให้งัว ให้ดอกมันแก่ก่อนค่อยมาตัด ไปเมิด เห็นว่าพี่น้อง ไปเบิ่งอีกฟากนึงครับผม ไก่ทางก็ปลูกไว้ที่กัน มันกับปลา ก็ถือว่าผมพาย่างเบิ่ง ธรรมชาติเด้อพี่น้อง พาชมธรรมชาติ พามาเบิ่งไร่เบิ่งสวน บ่ต้องเบิ่งความงามดอกเพราะว่าความงามมันบ่มีแล้วมันแห้งคักโพดพี่น้อง แห้งแล้งคัก อันนี้ก็ห้อยถือฝนมือนั่นละนี่ เป็นห้อยขาบ เป็นห้อยขาบเม็ดฝนอยู่ครับผม แต่ว่าโดนแล้วล่ะ เป็นเดือนละ แล้วนี่ก็ยังถือว่าบ่ค่อยเหี่ยวปานใด ว่าสิรอให้เขาออกดอกก่อนพี่น้อง หญ้ามันนี่ ให้เขาออกดอกแล้วก็ให้ ให้ดอกเขาหล่นก่อน พอดอกเขาหล่นแล้วเขาก็มาตัด ที่นี่ มันก็สิเต็มพื้นที่เลยนะ ว่าดอกมันเบาเนาะ เจอลมเจอหยังไปพัดไปก็ กระจายไปทั่วนะ หญ้ากินนี่ครับผมหญ้ากินนี่ม่วง ส่วนอันนี้เป็น เป็นไอ้ เนเปียครับผม หญ้าเนเปียไปแล้วเรียบร้อยครับผม เห็นบ่ ตายบ่ล่ะ ตายเบิด มึงเอา มึงเอาขวดแห้งแล้งพี่น้อง สวนมัน <laughs> นี่ก็ถนนด้วยพี่น้องนี่ นี่ก็เป็นถนน โอ้ลมลม ลมครับขอโทษขอไปด้วยครับผม เสียงอาจดังถูก เสียงลมเป่าไอ้ไม่ ตายเมื่อไรเนี่ย ไม่ได้กินดอกงัว อันนี้เจ้าก้อนกับปลูกมันเลยพี่น้อง นี่มันเฮ็ดเอาบ่ทันก็เลยปล่อยก่อนรอ รอฟ้ารอฝนก่อน ตายหยาเข้ามานี่ พาพี่พาน้องย่างชมบรรยากาศความแห้งแล้ง ยังเหยียบแต่อันใบไม้แห้งโกกาโกกาอยู่พี่น้อง เต่าในจังน้อยอยู่มันฮ้อน เห็นหมดแล้วครับผม โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนดีครับ จะได้บ่มัน นี่ขนาดปลูก ปลูกที่นะครับนี่ ปลูกแค่ประมาณห้าสิบ ที่สิบ่ฮอดหกสิบแต่อันนี้ช่วงนี้สิฮอดอยู่หกสิบ อาจสิฮอดอยู่หกสิบ ประมาณสี่สิบ ห้าสิบ ปลูกไม้แห้ง เริ่มตายหลายแล้ว นี่คือปลานี่ครับผม ปลานี่เฮ็ดเอาบ่ทันพี่น้อง ช่วงนี้ผมย่างอยู่นี่แหละ หมดพันธุ์ครับผม พันธุ์บ่พอก็เลยบ่ได้เอามาปลูก โอ้หอนครับหอนเนี่ย หอนจน เบิ่ง ถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมพี่น้อง รบกวนเวลาพี่น้องมา โดนเติบครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หอนครับหอนใหญ่พี่น้องเอ้ย